เออเวียนว่าไม่เสียจริงวะเนี่ย
เออ เออติงมึงติงไม่ได้นะ
ภูมิใจซำนี้
อ้าว
เอา
เป็นยังมันเหรอมันติดต่อกูเลยเนาะ
ไม่มีตัวอย่างนะจริงไม่ได้เลยนะ
เฮ้ยโอ้ย
เออเออเออ
มันเป็นเด็กหน่อยเล่นนะมึงนี่
กำหัวบอกว่า
เออ
กินตีลังกา
ง่วย
เนี่ยเขาย้อนจีละ
ไปเห็นยัง
ไปแล้วขึ้นไปที่จอบถึงกินสองแล้วขึ้นไปจัน
ตายสองมันตัว
ขึ้นมันจะตายทาได้เด้อ
บ่ตาย
มาตายเขาเอาอีกตัวหนึงกิน เออ ขึ้นไป ขึ้นมา ขึ้นมา
ก็แง่นี่ดิ
งานนี้ก็กินสองแล้วนะโอ้ย
ไปเฮาเดี๋ยวข้อมันละบาดเนาะ
นี่คนละตัว
อันนี้เอา
ยายามันวิ่งคนละตัวแลกของก้อนอาจารย์เหมือนตัวยางเรานั่น
เรียกเขาเขากินตัว เขาเขากินก็ยังวะ
มึงก็เขากิน
มึงยังตัวใดมาเนี่ย
เขากินข้อมันนี่
เมื่อเขากินเนี่ยมา
สร้างมัน
เขากินสอง
กินสองมันนี่
งัวชนะอยู่อาจารย์
อืม
กินพี่กินพี่ใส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 ่ไป
ฮั่นดี จืด
เข้าฮอต
เขากินพี่
มันจะมีนอนนะบ่
มึงมึงกิน
มันกินแล้วมันกินสองมา
บอกว่าให้มึงกินมึงกินสองตัวเอง
เออเอาเอาเนาะโอ้ย
เอ
นา
อนั่นละ
น
บ่น่าบอกเขาเลยไอ้โพดเขาไม่รู้แล้วเมื่อกี้อ่านว่าเขาสิหนีฮอตผู้ใดข่อยสิได้กินฟรีนะ
หัวมันตัด
ไม่เคยคิดว่าเขาจะกินซะ
มึงหาขากูตัว
ยับเขาเจ้าก็หนี
เออ
ตัวสินี้นะมึงหาขากูตัวตัวกูเห็นอยู่มึงนี่
ฮอตตัวนี้ เสียงขาจังได๋ข่อยให้เจ้ากิน
อืม
เข้ามาน่ะบ่กล้าเข้ามาเลยอ่อน
มึงท่าไผมึงเด่นกับไผบัก
อ่อน
เออ
นี่
มึงเด่นกับไผ
สิบ่ฟรีบ่นี่ลูกพี่
ใส่มึงเอาแม่ทำแม่
อ่า
เออ
ต่อกูคือเก่าตัวนั่น
อืม
เออ
รอมึงที่ล่ะ
แค่นี้ตะคูเหรอ
เออแค่นี้ที่กูน่ะมามึงมากับเล่นกับไผตินี่แดกคอมึงละบาดมึงได้มาที่กูต่อคอมึง
เออ
นั่นกล้าเข้ามาที่ล่ะ
เดินไปมันเดินไปเนี่ย
เออมันมาแล้วไอ้นี่จอมึงละบาดน้ำแหนมบ่
อืมมา
กูต่อมึงแน่นี่
มางนมเนี้ยมมางนมเนี้ยมเอาเข้าไปเอาเข้าไป
ต่อแล้วมึงถามไปเออตีห่วยมาแยกข้อมึงอีกนี่
หนีอุตลุดเลยเอา
มันไปใส่หลัง
ไปพุ่นไปเขามุ่งทำไมหรอมึงเหมือนแต่ยางนี่อาจารย์
มันมีแต่ยางแล้ว
มันเขา นี่เอา
อืมบัดนี้เออลบปุ๊บไล่
ไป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 หนีเขาก็หนีไปเรื่อยๆอาจารย์หนีไปเรื่อยๆเออเขากินหนีเรื่อยๆ
ไล่กินอย่างเดียวเลย
นี่เดี๋ยวเฮาไป
หนีเรื่อยๆเออ
มึงไม่ได้กินกูดอกกูสิหนีกับมุมปุ่นเอามึง
โอ้คือไปแง่สอง
แง่บ้าเขากินสองตัว
แง่ตัวหนึ่งก่อน
แง่ใส่เดี๋ยวมาเบ้า
เนี่ยตัวนี้
เออแง่อีก
โอ้ยมันเสียหลายอยู่ไปลงทุนหลายทางนี้มันก็ไม่ได้กินเนาะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยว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 ไป
ไปรถไปรถ
มันเห็น อืมหนีเปล่าหนีแม่มึงแดกคอมึงเดี๋ยวแดกบาน
ออกคิวอะไรนะ
อื
อืม
มดูดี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 
ไปเขาฮอดรถ
อืมของฮอตเนี่ย
อืมมันเขากินว่าอะไรแล้ว
เข้าไปนั่นละจาดไปเลยกินสองแล้วแง่สองของฮัดคือเขา
เนาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขามาไข่ฮอดไก่เทวะ เขาจะหมดสามตัวพุ่นตีเฮ้ย
เอาอาจารย์ที่ได้ได้ขนาด
เนี่ยสองเลยไปสองคนน่ะ
ได้เปรียบมาก
เขาไปกับฮอนเดียวบ่ได้
ได้เปรียบบนเขากินได้เปรียบมากเอารวดเอารวดได้เปรียบมาก
เหรอ บอก
นั่นน่ะ เหลือสี่สามจิบชนะอยู่บ่ไปเขาฮัดอีกตัวหนึงบุญน่ะมอเรา
ไปหอเออ
งอเดี๋ยวเว้ยเอา
ง่ายจิบชนะอยู่บ่นั่นน่ะมนไปจะครบเนี่ยเออมนไปมนไปอีกเออจิบชนะอยู่บ่ด้วยเนี่ย
ไอ้ ไอ้ เขาอะเนี่ย เออมันเขาจะหาตัวนี่เนาะ
เขาอีกขาฮัดอีก
กินสองบ่เนี่ยเอา
เออ
ไปปะกินสองนี่เนาะ
เขาแม่นละ
โอ้โห
เออ
เออ
โอ้ซองคักฟังไหนบ้าง
เอ้ย
ตับลงนี่เนาะ
เขาเรียมความสนุกละบ้านเนี่ย
โอ้ ย
ได้แค่เสมออ้าวจริงได้ป่ะนี่มาเก็บ
กูนี่กูยังไม่ได้ปล่อยของเลยเนี่ยเกมเลย
เออ มึงไปเรียนเรียนมาหลายวันแล้วเนี่ย
แดกข้อมึงเลย
เขาเรียมความสนุกละ
มันมาอย่างวะมันไปกินสองปกติเดี๋ยวว่าสิ้นแล้ว
โอ้ยตานั่นตัวเนี่ยอาจารย์
นะ
เอาคือบ่คือบ่ไว้กินฟรีบัด
มันเจ็บมันมันเริ่มจับหมากตับแตบตับแตบแล้ว
เจ้าจะขึ้นไปหันเดินถึงสองเนี่ยนะพ่อใหญ่เออขึ้นไปขึ้นไป
เริ่มจับหมากตับแตบมันจะอ้อมอ้อมมึงไหวสีเลยนะ
อืมขึ้นขึ้นไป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 ต่อเอาฮะ
มันจะไปใส่วะนั่นฮันเด
เอ
นี่
ต่ออย่างเดียว
ม
ไม่กินเลยไม่มีตัวอย่างนะ
ไปเขาฮัดไปเขาฮัดไปเขาฮัดจังนี้
อย่าฝ่าให้มันยังอย่าฝ่าให้มันยังให้มันตายกันอยู่หันละมันสิไปใส
งู
มานี่
อืม
อ๋อปล่อยว่าเขาที่เขากินไง
มาบ่เขา
ไม่ได้กิน
นั่น
บัวจะไหนอ่ะ
โอ้โว้ยมันนี่นึก
โอ้ยชนะละปัดตูดมาเนี่ย
ไปกินคำนี้ละ
ติดต่อให้ก่อน
ที่หออาจารย์เสือใช่ปะ กินหอดแล้วยัง
เข้ามา เอาเขาอ่ะ
เงียบหูเนาะ
อืม
อืมไม่แหลมก็ได้กันคือกันนั่นล่ะ
อืม
พูด
มันต้องดุดันเนี่ย
พูด พูดพูด
แพ้ชนะไม่สำคัญ เสียงดังไว้ก่อน
อืม
เออ
อืมโอ้ย ขอให้ได้อ่ะ
ไอ้เออศูนย์เบิด
เรียบร้อยอยู่มั้งนี่เรียบร้อยอยู่เนี่ย
เออ เขาไล่กินมันโลด
เอ้ยบ่ปาก
นี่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 คุณด่ามัน
อื้อหือยังไม่หาเสียไปยังนึกขึ้นไปยังเมื่อตัวยั่งแล้วเนี่ยน่ะ
กินเป็นเลย
เออ
หนามาไหมล่ะตัวนั้นเนี่ย
ไอ้
ต้องดูด้วยนะ ต้องดูอารมณ์ด้วยนะมาทางไหน
เออมาเนี่ย
มาได้ทั้งสองฝั่ง
ได้เปรียบทั้งไหนเขาทั้งนั้นนะ
ครับฮะเอาดูพี่ลูกน้องลาครึ่งวัน
ครึ่งวัน บอกรอพอด้วยนะ
มานี่มานี่
แล้วก็แจ้งไปในส่วนของกราฟโอเค
แจ้งซับด้วยนะ แต่เขาไม่รู้
อืมอืม
กลับไปเลยสแกนนิ้วก็กลับไปเลยไม่ต้องไปบอกใครหรอก
เออ
บอกว่าเขาถามกันว่าเมียไม่สบาย
แม่งเขากินเถอะ
เอาเขากินรถยัง
ไปเขาฮอตเลยกู
กินแล้ว
โอ
เอ้
ยเรียบร้อยแล้ว
อ
เอ้ยเรียบร้อยแล้วไม่มีตายางเลยว่ะ
เพื่อนไง
เอาเลยว่ะ สุด
เรียบร้อย
เอา
คอมลอบ
เลยมันมีตายาง
เล่าเดียวว่าแล้ว
เอา อย่าให้เอาแท้
เอา อย่าให้ผมแท้
อย่าให้เอาแท้
กินสอง
กินสอง
ปับปับ
โอ้แลก
เงี้ยวะ
เอ้ยเบิดพอดีเออ
อีกเหรอวะ โว้
อันนี้อันนี้ลองเชิงเบิ่งซื่อๆนะว่าเนาะ
พอได้ลองไปสองตาแล้วนี่
กินปั๊บอะ
ไป
ลืมเบิ่งนี่หว่ามันว่ากินเสียเนาะ
เออบอกว่า
ลืมเบิ่งเอากินเลย
เราเขาฮอตปุ๊บบอกว่าก็ย้ายมาดีพอดี
ข่อยยังบ่ย่างจำได้เรื่องของเรื่องอ่ะข่อยยังคิดอยู่ว่าข่อย
เขาฮอตปุ๊บบอกว่าย้ายมาอยู่พอดีแล้วก็ไฟสองเลยป่ะนี่
อืม
ออกมุมพอดีบอกว่ามัน
ต่อ
ใครอยู่ใครอยู่
เฮ้ยอันนี้มันอร่อยวะ
อันไหน เม็ดเหรอ
อืม
เมื่อวานไหนมดขึ้นนะเดี๋ยว
เอากินไหน
เออว่ามดขึ้นหาแม่ง
เป็นที่คนซื้ออะ
สองได้บัดนี้
เออมันก็จับมันแต่ไม่เจอ เจอแต่ของไม่ดีไม่ดีวะมือไม่หมานเลยวะ
โอ้
เขาฮอตบ่บ่
เพิ่นได้เอ็มเราเพิ่นไปนอนเลยวะมื้อนั้น
ไม่ได้กินเพื่อตื่นนะ
มันประโยชน์นะ
กินเพื่อนอน มันกล่อมประสาทนอนแล้วเพราะมันกันก็ตะมุยแล้วไหนหนมหมดแล้วบ่หนมหนมสองห่อกินผู้เดียว
เออเม็ดเม็ด
เปิด
ไปทางนี้
เขากิน เขากิน
ฮะ
เขากินนี่
เขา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 กินซองเนี่ยเขาไงยังไงอ่ะเขาสิกินซองเจ้าดิเจ้าเฮ็ดจังได
กินมันโลดเป็นยัง
เออเจ้าสิไปเบิ่งหมากอื่นจังไดอุ้ยอุตส่าห์บอก
เออ ว้าย
คักตรงนี้ตัวยางเหรอแง่สองพะไง
กินมันก่อนเดี๋ยวมันสิหักขา
กินก่อน
กินก่อน เอาสอง
แง่สองวะน่ะสองเท่าโอ้ยสองเท่า
เนี่ยสองเนี่ย
สอง
เอาไว้บ่เอาอยู่บ่
สองเท่าว่ะสองเท่ามาเข่าฮอตกัน
อืม
ไม่ได้กินสองอีกแล้วเนี่ยนำบี้อีกแล้ว
อืมไงไหม
โอ้ยผาดผาด
ครับครับ
อืมไหน
มา
อืมไหนไหนอ่ามันบอกแบบนี้เหรอ
เปิดมีด
พี่พูดพี่พูดพวกคนภาคไหนเนี่ย
หืม
อมแต่
ไหนไหนเจ็บเกี่ยวอยู่นี่
ฟังล่ำเหรอ
เขามานี่เขามานี่กูกูเขามานี่มาเออ
ฟังล่ำก่อน
แล้วแต่เจ้า
เขามาเขามา
อยากเห็นตานึกเล่นตาตานะวะอืมแต่รอดอยเกมก่อนก็แล้วกัน
หือ สุดคำลอมเลยบัดทีนี้กู
บ่โกงข่อยบ่ชนะดอกเจ้า
โอ้
อีหลี
แม่นบ่
อ่าฮะ
จมแหละ
ว่าโอ้
เฮ้ยเสมอ
ยคือจบเป็นว่ะ
เสมอเสมอ
เสมอเสมอ
ว่าแล้ว
เอาไหม เอาแท้.